สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวคุณครูได้นะคะ กับครูนกเล็กและน้อง
ถูก
ถูกใจค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำเมนูง่ายๆนะคะ ด้วยเมนูไข่นะ แต่วันนี้เราจะเป็นไข่ใส่หัวใจกันด้วยนะ มาผ่าไส้กรอกก่อนนะคะให้มันขาดเลยลูก หั่นลงมา หั่นลงมา หั่นปุ๊บ
ติดกันยังไงคะค่ะ
เย้ จากนั้นพักไว้ก่อนค่ะ ซ้ำรอยเดิม โอเค อ่ะ ไหน ว้าย ไข่ ไข่คิ้ว ว้าว ไข่ลงไปค่ะ
ไม่เอา
ทำอะไรอะลูก
กลัวความ
กลัวอะไรลูก
กลัวมันกระเด็นหน้า
<laughs> ไม่กระเด็นค่ะ ไม่กระเด็น
เหรอ
ตัดมาใช่ค่ะ แบบนี้ ปึ๊บ
เจ็บนิ้วกลาง
โอเค
อ้อ
ไม่ต้องกลัวลูก นี่
ใจไม่เอาตาใจแล้วจะกลัว
ทำไมอ่ะ ไม่ต้องกลัวลูก ว้าว ลองเปิดดูได้ ว้าว นี่แม่เตรียมข้าวให้เรียบร้อยแล้วค่ะนี่
ว้าวข้าวกล้อง
ว้าว กล่องข้าวนี่ มีที่สำหรับไว้ใส่กล่องนมพอดีเลยเห็นไหมคะ
ว้า ว รู้ไหมคะวันใจเลือกรถไหนรถที่วางข้างบนเลยค่ะ
นี่ไหนรสอะไรเอ่ย รสบลูเบอรี่นะคะ ใจใส่ลงไปในกล่องเลยลูก
ได้ค่ะ
ฟิว อ่ะ ฟึบ
ได้คนไม่อยู่
ว้าว นี่ ด้วย
คิว ห
ผม
ม
ก็เป็นกล่องข้าวสำหรับให้ถูกใจไปโรงเรียนได้เลยนะจ๊ะ
คุณแม่ค่ะหันใจอยากดื่มนมแล้วค่ะ
อ๋อได้สิคะลูก เพราะนมดัชมิลนะคะ ดื่มแล้วสดชื่นร่างกายแข็งแรงค่ะ อ้าว เอาเป็นว่าเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราเอาไปดื่มที่โรงเรียน หนูเลือกรสไหน ดื่มตรงนี้ก่อน
อันนี้กัน
โอเค ได้ค่ะ อ่ะ เป็นไงลูก
อร่อยมากค่ะ
ใครที่อยากจะได้กล่องข้าวเชลดอนสวยๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถแลกรับได้ฟรีนะคะ เมื่อซื้อนมดัชมิลคิสครบ 5 แพ็คนะคะ หรือสามารถที่จะมาร่วมกิจกรรมได้ที่เพจครูนกเล็กนะคะ ก็มีกล่องข้าวแบบนี้นะคะ แจกให้ถึง 20 รางวัลเลยนะคะ กติกาในการเข้าร่วมลุ้นรางวัลกับครูนกเล็กนะคะ ก็คือแชร์คลิปนี้ในเพจครูนกเล็ก แล้วก็เข้าไปกดไลค์ที่เพจดัชมิลคิสด้วยนะคะ เพียงเท่านี้ก็สามารถที่จะร่วมลุ้นรับกล่องข้าวเชลดอนได้แล้วค่ะ วันนี้ครูนกเล็กกับน้องถูกใจก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามครูนกเล็กได้ทาง YouTube Facebook และ Instagram นะคะ
คุณแม่คะหมดแล้วค่ะ
ว้าว เยี่ยมเลยลูก